สำคัญที่สุดของพิมพ์นี้ก็คือแม่พิมพ์จะมีลักษณะของการเว้าโค้ง แอนตรงนี้ นูนตรงนี้นะครับ แอนตรงนี้ นูนตรงนี้นะฮะฝั่งขวานะขวาองค์พระแอนตรงนี้ นูนตรงนี้เห็นไหมครับ ขอบคุณท่าน ท่าน ชื่ออะไรไม่แน่ใจนะครับท่าน ท่านแรมโบ้หรือเปล่าอุตส่าห์ส่งกุหลาบนะฮะแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ อ่านผิดขออภัยท่านแรมโบ้นะครับอ่าท่านแรมโบ้อ่านผิดขออภัยใช่ครับขอบคุณมากครับ เนี่ย เราพลิกมาด้านข้างเราจะเห็นมีการแม่พิมพ์มีลักษณะแอนโค้ง ไม่ได้ใช้การแอนโค้งจากการกดใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นการแอนโค้งที่จงใจแกะแม่พิมพ์ให้แอนโค้ง ทำไมอาจารย์นันพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าเห็นไหมครับฝั่งนี้มันตรงไง แล้วกดกดลงจากฝั่งข้างหลังไปข้างหน้ากดนะกดแม่พิมพ์กดลงจากนี้ไปหน้าเพราะฉะนั้นถ้าฝั่งนี้ตรง ฝั่งนี้โค้งก็แสดงว่าฝั่งนี้โค้งจากแม่พิมพ์ เห็นไหมครับโค้งจากแม่พิมพ์ นี่ ทุกองค์ ต้องโค้งพิมพ์นี้นะทุกองค์ต้องโค้ง ถ้าเรียบแป๊บไม่โค้ง ส่วนตัววาง นี่ครับส่วนตัววางถ้าจะจับขึ้นมาตะแคงปุ๊บตรงนี้ไม่โค้งตรงนี้ไม่ป่อง นะไม่นูนขึ้นมา ส่วนตัวจานันวางส่วนใครจะจับก็เรื่องนานาจิตตัง นะครับ พลิกมาด้านนี้นะครับเห็นไหมครับการโค้งการแอนน้อยกว่า เห็นไหมครับการโค้งการแอนด้านนี้น้อยกว่า น้อยกว่านิดนึงเห็นไหม น้อยกว่าเห็นไหมครับ สิ่งแรกดูการโค้งการแอนเราลงลองลง